เอ้าเย้ เอาเรื่องพวกไปครับเมื่อนี้ผมจะมาทำการสุ่มคาตานะเอสนะผมนะ ผมมีกล่องเอสอยู่ที่สี่สิบเก้ากล่องนะผมนะผมได้ นะหลังจากคลิปที่แล้วนะเราได้ทำการสุ่มไปสามสิบห้ากล่องผมได้ไอวามาหนึ่งอันครับสามสิบห้ากล่องเลยนะ นะฮะแต่ว่า มันหมดพอดีนะผมก็เลยไปจัดมาใหม่สี่สิบเก้ากล่องวาซา นะอยากได้คาตานะเออแมนอยากได้หลาย เอาละพี่น้องป้องไปครับผมนะก่อนที่จะรับชมนะครับกดไลค์มาคนละหนึ่งโบกนะครับกดไลค์ไว้บ้างนะขอผู้ละไลค์ผู้ละใจผู้ละติดตามครับผมฝากไปติดตามช่อง
Okay.
YouTube ไอ้ไก่ไทบ้านพี่น้องนะชื่อ YouTube ว่าอ้ายไก่ไทบ้านครับผมนะชื่อเพจกับ Kai Monster พี่น้อง stream อยู่เพจนี่ทุกมื้อครับ stream ที่เพจทุกวันครับอย่าลืมมารับชมคนหล่อ stream นะจ๊ะ มาแล้วบาเดียพร้อม ขอสูตรเนี่ย ขอสูตรแบบถึกๆเด้อบ่สูตรแพงนะ สูตรแบบว่าเทื่อละห้าไหม เอ้ยเทื่อละสามเทื่อละสองก็ได้แต่ว่าบ่เกินห้าประมาณ หนึ่งหนึ่งสามหรือ หนึ่งสี่สองอหย่างก็ได้หนึ่ง หนึ่งสี่อย่างนี้ก็ได้ได้ขอสูตรได้ไหมน้อง กดไลค์มากดไลค์มาพร้อมแล้วเปิดหัวด้วยอันเดียวได้เลยพอได้เลยพอได้เลยพอได้ บ่เลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้มันเล็ก ให้มันอยู่เหลือที่สี่สิบกองเปิดเทละอันไปก่อน ถ้าเธอข่อยได้เหรอบ่อยากได้ดอกทำท่าบ่อยากได้ก่อนเถอะเปิดแบบชิวๆทำท่าทำท่าบ่อยากได้ไหมบ่อยากได้มาบ่ต้องออกบ่ต้องออกบ่ต้องออกมา บ่ต้องออกว่านะวะหากลัวบ่ไงวะ บ่อยากได้บ่ต้องออกบ่ได้ออกสวยหมออยากได้ตะกองไฟดอกกองไฟออกมาจากหานะสวยเมียบ่ออกอีหลี สองสองหนึ่งนะเอาเอาสูตรแป๊บนึง สองสองสี่ว่าสั้นเขาว่าเอาสองสองสี่นะครับผมจะจับนะครับสองสองสี่ เฮ้ยคาตาระ อ้าวคาตาระ เฮ้ยคาตาระ อ้าวคาตาระ อืมคาตาระออกเลยว่าหมออู้เหลือบักหลายคาตาระโอ้โห สวยหมออีกจากไหนหมอได้อีหลีวะ เป็นไหนหมอ โอ้โหเหลือบักหลายกองว่ะปาได้แล้วโอ้โหสวดๆทำไม สวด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  กูดีใจนะไอ้เบี้ยสวดสวดพี่น้องโอ้โห จับมือได้หมอ ออกไอ้ดีวะเฮ้ย ได้ว่ะ โอ้โหแบบไม่เท่าไหร่เองนะเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่เองนะ โอ้โหเท่นะหมอบุญอ่ะ ดำปื้อปื้อ เอาไซส์ทันทีดิหมอ
Okay.
โอ้เหลือสามสิบหกกองเอาไปเฮ็ดหยังมาเนี่ยจงไว้ให้มันเป็นแบบของแร่ไปเลยพี่น้องจงไว้ให้มันเป็นของแร่ไปเลย อือรอว่ะเฮ้ยเออเข้ากันอยู่ ทุดๆแล้วพี่น้อง อืม ได้แล้วเดี๋ยวพี่น้องสวดสวดให้ผมเนี่ยพี่น้อง กดไลค์ไหมพี่น้องขอคนละหนึ่งใจหน่อยครับโอ้โหกดไลค์มาครับ